พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรารวบรวมแหวนของคุณผู้ชาย ที่มาในรูปทรงยอดฮิตมากๆของปี 2568 จะมารีวิวให้รับชมกันค่ะ และสำหรับแหวนวงแรกจะมาในดีไซน์ที่ให้ความเรียบหรูแล้วก็ดูดีมากๆค่ะ โดยทางเราได้เลือกนำรูปทรงกลมค่ะ มาแต่งประดับบนแหวนวงนี้ด้วยเพชรสวิตและสำหรับรูปทรงกลมค่ะ จะเป็นรูปทรงที่เรียบง่าย และยังสามารถนำไปใส่กับการแต่งกายได้อย่างมากมาย แล้วก็หลากหลายลุคอีกด้วยค่ะ และสำหรับแหวนวงต่อมา จะมาในรูปทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งรูปทรงนี้นะคะจะให้ความแข็งแรง แล้วก็ดูแมนมากๆค่ะ โดยทางเราจะออกแบบและแต่งประดับหน้าแหวนมาให้ด้วยเพชรสวิตคัดพิเศษ พร้อมทั้งออกแบบลวดลายด้านข้าง มาให้ด้วยลายโรเล็กค่ะ ซึ่งเป็นลายยอดฮิตมากๆ และแหวนวงนี้ค่ะ คุณผู้ชายสามารถนำไปใส่เพื่อออกงานสำคัญสำคัญ หรือว่าใส่ในวันสำคัญได้เลยค่ะมิว่าวันนั้นจะเป็นวันที่เราต้องไปเจรจาธุรกิจ หรือว่าวันที่เรามีประชุมครั้งสำคัญนั่นเองค่ะ และในส่วนของวงนี้ทางเรายังคงออกแบบมาเป็นดีไซน์ของรูปทรงสี่เหลี่ยม แต่ว่าวงนี้จะมีความหรูหราเพิ่มเข้ามาค่ะ เพราะว่าทางเราจะแต่งประดับหน้าแหวนมาให้ด้วยเพชรสวิตพร้อมทั้งแต่งประดับบริเวณด้านข้างมาให้อีกด้วยค่ะ โดยเพชรสวิตทั้งหมดนี้ทางเราจะใช้เป็นเพชรคัดน้ำพิเศษอย่างดีเลยค่ะ และตัวเรือนก็จะมีความเป็นสีเหลืองทองอลาม ซึ่งวงนี้นะคะจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบความโดดเด่น และความเป็นเอกลักษณ์ และวงสุดท้ายค่ะ วงนี้จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบความเรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความดูดี เพราะว่าทางเราจะเลือกออกแบบมาเป็นดีไซน์ที่ให้ความเรียบง่ายค่ะ และเพิ่มความหรูหรามาให้ด้วยเพชรสวิตโดยเพชรทุกเม็ดค่ะ เราจะคัดน้ำมาให้อย่างดีเลยนะคะ และฝังลงไปบนตัวเรือนให้อย่างดีมากๆค่ะ โดยแหวนวงนี้เหมาะมากๆค่ะ หากจะนำไปใส่ประดับเพื่อเพิ่มความภูมิฐาน หากท่านไหนสนใจสินค้านะคะ สามารถทักสั่งซื้อกับน้องแอดมินได้ทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ หรือว่าจะเข้ามาเลือกสินค้าจริงได้ที่หน้าร้าน จะตั้งอยู่ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 เลยค่ะ และสินค้าทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นรีวิวสินค้าจริงทั้งหมด ลูกค้าจะได้รับสินค้าที่สวยตรงปกเหมือนกับในคลิปวิดีโออย่างแน่นอนค่ะ และถ้าหากใครไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆ แบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย